สบายดีมื้อนี้บรรยากาศดีอยู่นาแซงเนาะมื้อนี้มาดำนา
มาเบิ่งเขาดำนา
มาเบิ่งงานพี่น้องเพิ่นดำนา
อืม มันจะมาดำนา
นาห้าสิบห้าเฮกตาร์หากะฮู้ว่าอีพ่อซื้อไว้ให้ มาดำนามื้อนี้นั่นอันน่ะ
มาเบิ่งเขาดำนามื้อนี้
ได้มื้อเท่าไหร่ ดำนาน่ะ
อ้าวเฮ็ดได้เลย
บ่ ได้มื้อเท่าไหร่ดำนานี่ บ่หัวหน้าเดือน
ฮะ
ได้มื้อเท่าไหร่ดำนานี่
เพิ่นว่ามื้อละวันคนกันเองว่าซั่น
มื้อละวันคนกันเองบ่โอ
วันละมื้อ้
โอ้ดีใจนำเด้อ
เสียใจนำเมีย
<laughs> ดีใจนำดีใจนำ
ผู้แลเพิ่นสิตอบแทนนำหลังว่าจะอยากหยังกิน
นี่ วันนี้สุดท้ายไปลงให้ พี่น้องอยู่อเมริกาเบิ่งว่าวิธีดำนาดำอะไรยันทางนั้นดำ
มันยังไวกว่าเพิ่นเยอะ
เบิ่น อันนี้ใส่เหือแห้งบ่ได้ใส่กลจักร ใช้หัวหน้าน่ะเสื้อเขียวนี่บ่
เออหัวหน้าทำทีมงาน
หัวหน้าทีมงานน่ะนำทีมโดยทีมงานเสื้อเขียว เจ้สายว่าซั่น
ฝากเงินมาให้
ในมือเท่าได้ดำนาน่ะเจ้สาย
โอ้บ่หลายดอกมือละแสน
มือละแสนพู
เดี๋ยวพี่
อ๋อโธ่ ก็พอดำละมือละแสน ลกกาก็ได้สองร้อยเลยเช้านี่ก็ได้ ลกกาก็ได้สองร้อยดำนาอีก ป้าโธ่ สามสิเอาเงินนี่
ใช้เบิดมันเลย
อ่า นาห้าสิบห้าเฮกตาร์เด้อพี่น้องเด้อการ้อยหนึ่ง การ้อยเดียว เกือบบ่พอ
มาใกล้กูแล้วกูบิดตก
อันนี้คฤหาสน์ อันนี้คฤหาสน์ยามเนาะเฮ็ดกระท่อมเฮ็ดชุ่มให้ คฤหาสน์ยามนั่นนี่เฮ็ดซุ่มให้นี่เห็นบ่ นี่ยามหนาว เฮ็ดซุ่มให้นี่ขนาดคฤหาสน์ยังซ้ำนี่
มึงจะเห็น
นาห้าสิบห้าเฮกตาร์
เอาปืน
<laughs> อันนี้มันต้นมะยุงอีพ่อแล้วปลูกแม่นตั้งแต่
หลายปีแล้ว
เศร้าปีขึ้นหลัง มีสองต้นเนาะอยู่หน้าเฮานี่อยู่บึงวะนี่
เห็นแล้วบ่
นี่คือไม้ขะยุงว่าซะเด้อ
ก็ดำผู้
นี่
ไก่มันสิตายหรอบ่
หน้าหาสิบห้าเฮกตาร์โอ้ซ้ำสิขายปีนี้เขานี่ เอาเอาจำนี่แหละอย่าเบิ่งคักหลาย
เบิ่งแนวได้แสดงความเห็นมาน่ะ